กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้ครับแน่นอนนะครับคุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่ขึ้นมารออยู่ที่หน้าจอเลยครับเดี๋ยวเราแนะนำแอปและกดดาวน์โหลดไปพร้อมกันนี่คือช่วงแอปโฟกัส
อืม แอปโฟกัส
สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต แอปโฟกัสนะครับวันนี้แอปแรกนะครับที่มาแนะนำกันเป็นเกมครับที่ผมเพิ่งค้นพบแล้วก็เป็นเกมใหม่
ฮะ
เล่นแรกๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเป็นเกมปัญญาอ่อนนิดนึงเล่นไปเล่นมายากนะครับแล้วก็ทำยังไงถึงจะผ่านเลเวลนี้ไปได้
ครับ ใช่สมมติเราสมมติแอปในที่รับอย่างเงี้ยฮะแอปที่พวกเราเล่นแบบว่าเบื่อหาเกมเล่นแล้วแบบว่าเฮ้ยมันสนุก
มันคือรู้สึกว่าแบบเราเล่นแล้วจะสนุกติดขึ้นมานะครับแอปนี้มีชื่อว่า
ครับ
Stack Buddies นะครับเป็นเกมที่จะเราต้องเรียงบล็อก
ครับ
ให้มันไม่ล้มอะนะครับโดยที่ตัวที่จะปล่อยบล็อกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆทำให้บล็อกเนี่ยมีแรงเหวี่ยง
ฮะ ใช่ครับ
นะครับไอตัวแท่นเองก็ดันไม่อยู่กับที่อีกนะครับ
วุ่นวาย
โดยที่เวลาทิ้งลงมาแต่ละตัวเนี่ยก็ต้องซ้อนให้มัน ขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง
พอสูงถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันถึงจะผ่านเลเวล
อ่า
ดูเหมือนจะง่าย
เล่นจริง
ไอเลเวลแรกเนี่ยโอ้โห ซ้อนขึ้นไปเนี่ยซ้อนขึ้นไปถึงระดับหนึ่งพอมันสูงมากๆมันก็จะเริ่มเอียงไปเอียงมานะครับเราทิ้งลงมาก็ไม่ตรงซะทีเดียวมันก็ล้มลงมานะครับก็เรามีสามชีวิตครับคือล้มได้ล้มได้ไม่เกินสามครั้งคือบล็อกจะตกตกจากแท่นลงไปได้ไม่เกินสามบล็อกเท่านั้นเอง
แล้วก็ล้ม ใช่
ก็เล่นไปเล่นมาด้วยความที่เกมรู้สึกว่ามองเผินๆเหมือนจะง่ายแต่ว่ามันมีความยากซ่อนอยู่เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามันท้าทายทำยังไงถึงจะชนะเกมนี้ได้สักทีนะครับก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันนะครับชื่อว่า
ครับ
Stack Buddies นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดได้ฟรีด้วยก็ลองลองดูนะครับเผื่อจะติดงอมแงมกับเขาบ้าง
ฮะ ครับ
ครับ
อ่ะมาถึงแอปถัดไปนะครับเป็นแอปถ่ายรูปมันเองนะครับและนี่คือแอปไม่ใช่แอปแต่งรูปนะฮะแอปถ่ายรูปเลยก็ไม่ได้
ครับ
แล้วคนบอกเราจะมีแอปถ่ายรูปทำไมเยอะแยะแล้วก็มีคาเมล่าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอแล้วคนผลิตแอปนี้ต้องบอกว่าพอขึ้นชื่อปุ๊บ
อืม
นี่คือ Microsoft Pix ครับคือแอปถ่ายรูปโดย
ครับ
Microsoft ผมก็บอก Microsoft ไปทำอะไรเป็นแอปถ่ายรูป
อ่า
นะฮะแต่ที่มันตกใจกว่าคือหลายๆสำนักข่าวบอกว่า Apple แอปถ่ายรูปที่ดีที่สุดตอนนี้คือแอปของ Microsoft ผมแบบฮะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
ครับ น่ะ
คือต้องบอก Microsoft พัฒนาแอปนี้นะครับด้วยความที่แบบคือแอปเนี่ยไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรเยอะไม่มีโหมดโปรอะไรทั้งสิ้นเลยเป็นแอปถ่ายรูปธรรมดาคือกดปุ๊บก็ถ่ายแค่นี้นะฮะ
เหมือนแอปกล้องเลยนะครับอันนี้มาเอามาแทนมาใช้แทนแอปกล้องที่อยู่ในในมือถือเลย
ใช่ แต่ที่เจ๋งคือแอปนี้เมื่อถ่ายเสร็จปุ๊บจะประมวลผลให้เรียบร้อยเลยว่ารูปที่ถ่ายเนี่ยควรจะปรับค่ายังไง
อ่า
แล้วเลือกภาพให้เลยว่าภาพที่คุณถ่ายเนี่ยปุ๊บเนี่ยสวยสุดจะเป็นอย่างนี้
พอหลังจากปรับสีถึงปรับให้ระดับหนึ่งเลยอ่ะอ่า
อ่าปรับเรียบร้อยแล้วนะครับทำ white balance เรียบร้อยแล้วเนี่ยภาพจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ
ถ่ายรูปอาหารเนี่ยบางทีถ่ายมาซิดๆนะครับมีการแบบถ่ายขึ้นมาวิ่งดูน่าทานขึ้นมา
นะฮะ ใช่นะครับรวมถึงมีเรื่องเทคนิคการทำไอ้พวกแบบ looping วิดีโอต่างๆเนี่ยคือต้องบอกว่าเขาทำให้มันง่ายมากโดยใช้ซอฟต์แวร์
ครับ
render กันอย่างเดียวเลยถ้าเกิดว่าใครอยากลองถ่ายรูปแบบแบบสิ้นคิดอ่ะพูดง่ายๆนะคือถ่ายแบบ
อืม
ไม่รู้ก่อนกดกดกดไปก่อนแล้วนะครับแอปนี้น่าเป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่าถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเลือกได้เลยครับว่าภาพที่คุณถ่ายควรจะเป็นยังไง
ฮะ ที่สำคัญที่สุดคือแอปนี้ฟรีด้วยนะครับ
อืม ฟรีด้วยนะครับ
ก็เรียกว่าโหลดมาใช้แทนแอปกล้องหลักได้เลยทีเดียว
ใช่ครับ Microsoft Pix นั่นเองครับ
สำหรับแอป of the Week ประจำสัปดาห์นี้นะครับหรือว่าแอปเด่นประจำสัปดาห์นะครับต้องยกให้แอปนี้เลยนะครับชื่อว่าแอป Landed นะครับ Landed หรือว่าไปถึงแล้ว
ฮะ ใช่ครับ
อ่า Landed เนี่ยเอาไว้สำหรับเวลาไปเที่ยวต่างเมืองหรือว่าต่างประเทศ
ฮะ
นะครับพอเราเราโหลดติดเครื่องไว้เนี่ยหลังจากที่เดินทางไปถึงเมืองนั้นหรือว่าประเทศนั้นๆเนี่ยเปิดแอปขึ้นมานะครับอย่างเช่นหรือว่าเปิดจากตอนนี้ก็ได้เปิดจากตอนนี้มันก็จะโชว์เป็นแบงคอกนะครับหรือว่า
อ่ะฮะ สุวรรณภูมิอะ
ตัวเมืองที่เราอยู่นั่นเอง
ครับ
พอเปิดขึ้นมาเนี่ยตัวแอปจะ simple มากเพราะว่าเขาก็จะเรียงลงมาเลยครับว่าข้อมูลที่เราควรที่จะต้องรู้เกี่ยวกับเมืองนั้นสำหรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่งไปถึงสดๆร้อนๆเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นกรุงเทพมหานคร
ฮะ
อย่างเช่นฝรั่งมาอ่าฝรั่งมาถึงก็เครื่องเครื่องลงจอดปุ๊บ
อืม
นะครับเปิดแอปนี้ดูเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่า กรุงเทพเนี่ยก็รถติดนะ
ฮะ
อ่าสมมติเผื่อฝรั่งไม่รู้
อืม
วิธีการเดินทางที่แบบสะดวกที่สุดเนี่ยก็ต้องใช้ Skytrain หรือว่า บี ที เอส นะ
ฮะ
อ่าวิธีการที่จะเดินทางจาก Airport เข้าเมืองเนี่ย เดินทางด้วย Airport Link
ใช่
ราคาเท่านี้นะอ่าบอกเลยนะครับบอกทุกอย่างเลยว่ามาถึงบางทีเราไม่รู้ฮะเราไปถึงเมืองนี้เป็นครั้งแรกแบบเอ๊ะมันเข้าเมืองยังไงใช้แท็กซี่สะดวกกว่าหรือเปล่าหรือว่าใช้รถไฟสะดวกกว่าบอกเรานะครับนอกจากนี้ก็จะบอกว่า
อืม
local currency หรือว่าสกุลเงินที่เนี่ยใช้ไทยบาทนะเผื่อไม่รู้มาก่อนนะครับแล้วก็เราแนะนำให้คุณซื้อซิมการ์ด
แบรนด์ไหนก็ว่าไป
อ่าแบรนด์ไหนอันนี้มีระบุชื่อแบรนด์ให้เรียบร้อยแต่เราไม่ขอเอ่ยตรงนี้เวลาไปแต่ละประเทศเนี่ย
อืม
มันแน่นอนเราไม่มีทางรู้ครับว่าสิงคโปร์มีมี mobile กี่ค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเปิดแอปนี้เพื่อดูหน่อยว่าเอ๊ะเขาแนะนำค่ายนี้นะ
ครับ อืม
นอกจากนี้นะครับภาษาอย่างเป็นทางการของประเทศไทยก็คือภาษาไทยแล้วก็มีการเขียนให้ด้วยนะครับว่า
อ่า
มีการเขียนว่าอ่านออกเสียงยังไงคำนี้เนี่ยสะกดยังไง
ครับ
อ่าอย่างเช่น how are you ก็จะวงเล็บว่าสบายดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ให้ให้ฝรั่งสามารถออกเสียงได้ก็มีมาให้ สามสี่ คำหรือว่ากดเข้าไปดูแบบ list เต็มๆก็ได้รวมถึงมีการแนะนำด้วยว่าโรงแรมตอนไหนตัวเนี้ยตอนเนี้ยมีดีลอะไรที่ลดราคาอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ตกประมาณคืนละเท่าไหร่
อ่า
เรียกว่ามีประโยชน์เลยอ่ะเพราะว่าเราถือแอปเนี้ยเดินไปเดินไปที่หรือว่าเดินทางไปที่ประเทศไหนๆเนี่ยนะครับเปิดแอปขึ้นมาเราก็จะรู้ข้อมูลบางอย่างที่แน่นอนว่าเราอาจจะไม่รู้มาก่อน
อืม ใช่คือต้องบอกว่าเป็นแอปที่แบบสารพัดนึงแบบว่าเราไปเที่ยวแล้วแบบว่าเอ๊ะจุดนี้เราจะเริ่มต้นยังไงดีชีวิตเราจะเป็นยังไงนะฮะก็เอาอันนี้คือแบบว่าเหมือน
อืม ครับ
survival แบบว่าเหมือนคู่มือเอาชีวิตรอดอะนะฮะ
อ่าถึงจะเตรียมตัวมาแล้วยังไงก็ตามนะครับมาเปิดดูคำแนะนำในนี้อาจจะได้อะไรเพิ่มเติมก็ได้
อืม ใช่ครับผมอืม
อ่านี่คือแอป Focus และนี่คือรายการ DigiLife ของสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียครับทาง Twitter แอท ดิจิไลฟ์ ที วี หรือว่า Facebook Fanpage นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
ดูรายการย้อนหลังครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี แล้วก็เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี ครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการ DigiLife นะครับทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ